โอเคแต่ไม่เข้ามาปกติ แต่นี่คนไต่อยากได้ปากเบาเพลงสั้นๆเพลงสามก็ได้เพลงสี่ก็ได้แต่ขอมีเบิด ตรงอะไรเขาก็ซื้อ แต่ว่าเขาว่าเขามันมันเป็นอาชีพเขาเขาก็ เขาเรียกเอาความมันนะว่าง่ายๆเนี่ยเขาบ่ได้เรียกว่าอย่าง ความสุข
คุณโจ้ชอบตัวนี้เหรอ
อะไรนะครับ
เนี่ยเหรอ
ที่เอาโอเล่มาเปิด
นี่ไงครับ
โอเล่ให้เปิด ถามไม่ตีเดียวโอเล่ให้เปิด เพลงเจ็ดเพลงแปด
หนูมาช่วงนี้เนี่ยเบิ่งไห้ในยินนะมันเป็นยังไง
ฮะ มันก็ห้องที่สี่แล้วครับ แต่ว่าปากต้นมันสิเบา
อืม
ต้นยังหนัก ส่วนหลายก็จะหากันปากเบาๆอ่ะคันหนึ่งได้อยู่ประมาณ ห้าหกดอกสิ แต่ว่ามันแล้วแต่ช่วงมันขึ้นบ่ขึ้น
ไอ้เนี่ยนกตัวนี้มันจะอายุประมาณเท่าไหร่
นกตัวนี้บ่เกินสามปี
ไม่เกินสามปี ช่วงนี้เขาจะเบิ่งอย่างไรเขาจะหัวมัน
เบื้องขาครับสลายเบื้องขากับตา
ขานี่มันต้องเป็น
ขาขา
ขาใหญ่ขึ้นเจ็ด